อะไร โทษนะครับ สวัสดีครับ เลขดับตับแตกกลับมาแล้วครับ บางท่านนะครับอาจจะคำนวณเป็นแล้วนะครับ อาจจะรู้ไปแล้วว่างวดวันที่สองพฤษภาเป็นตัวไหนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาคำนวณสดๆให้ดูเลยนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านนะครับ บอกว่ายังคำนวณไม่เป็นเลยนะครับ ครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า คำนวณแบบไหนนะครับ สูตรก็ให้ไปแล้วนะครับ บางท่านที่คำนวณเป็นก็สบายไปนะครับ บางท่านที่คำนวณไม่เป็นก็ ถามตลอดเวลาเลยนะ <laughs> ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับวันนี้วันที่สิบแปดนะครับที่กับผม อัดคลิปนะครับ เอา นะครับ มาดูเลยนะครับว่า วิธีการคำนวณแบบไหนนะครับ ก็อันนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ ให้เก้าไปนะครับดับสิบหน่วยนะครับออก เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ เอามาเทียบนะครับข้ามหนึ่งงวดนะครับ เราจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้คือสถิติของผมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นเลข งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออกแปดเจ็ดแปดเนี่ยเราต้องเอา เราต้องเอางวด ที่ออกสี่สองสองนะครับ ก็คือหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหกนะครับ หกนะครับมาเทียบนะครับแล้วมันออกตัวนี้นะครับ นะครับ ครับมาดูสูตรนะครับมาดูสูตรนะครับ ดูสูตรเลยนะครับ หกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ หกเป็นตัวเทียบนะครับก็ดับเก้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ดับเก้าไปแล้วนะครับ งวดต่อไปนะครับวันที่สองพฤษภา เราก็ต้องเอางวดที่ออก สองเจ็ดศูนย์มาคำนวณนะครับก็คือห้านะครับ เลขห้านะครับเป็นตัวเทียบนะครับ นี่นะครับ ห้าเป็นตัวเทียบก็ต้องดับแปดนะครับนะ เอาเขียนไปเลยนะครับ ดับแปดนะครับ นี่นะครับ ดับแปดนะครับงวดต่อไปวันที่สองพฤษภานะครับ สูตรนี้ก็ข้ามไปหนึ่งงวดนะครับก็สามารถที่จะ คำนวณข้ามไปจนถึงงวดวันที่สิบหกพฤษภานะครับ นี่นะครับ เลขท้ายหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาก็เอาสามมาเทียบนะครับแล้วมันจะออกงวดนี้นะครับ อันนี้วันที่สองพฤษภานะครับ ถ้าวันที่สามเอาวันที่สิบหกพฤษภาก็ต้องเอาเลขสามมาเทียบนะครับ อันนี้นะครับคือสูตรนะครับสามก็ต้องดับหกนะครับวันที่ สิบหกพฤษภานะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดับแปดนะครับงวดวันที่ งวดวันที่สองพฤษภานะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ